นี่มันไม่ใช่หนึ่งคนกินน่ะ
เขาว่าบ้านเขาแน่กินจุมาก
ไม่ไหว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไปกับกายทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับกายกับรายการใหม่ของเราชี้เป้า
ๆเย่
เย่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 นะครับผม วันนี้ อี พี นี้ที่เราจะมาถ่ายเนี่ยมันอาจจะผิดคอนเซปต์นิดนึงนะครับผมเพราะว่าร้านในวันนี้เนี่ย เราไม่เคยกินมาก่อน เรากินครั้งแรกตอนไหนเราคิดแล้วว่าเรากินเบอร์เกอร์ในราคาที่มัน พรีเมียมกว่าปกติเนี่ยเราก็เลยอยากได้อะไรคืนมาบ้างเราก็เลยกราบขอร้องคนดูด้วยนะครับผมให้ช่วยกด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมใช่ไหมก็กราบสิไหว้งามๆไหว้งามๆพี่ก้าว <laughs> นะครับผมโอเค วันนี้เนี่ยร้านที่เราจะมารีวิวคือร้าน Arno's นะครับผมซึ่งร้านนี้เป็นร้านชื่อดังอยู่แล้วหลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับผม เพราะว่าสาขาเขาเนี่ยมีเยอะมากถ้าให้ผมไล่วันนี้เนี่ยคลิปคงจะยาวประมาณครึ่งชั่วโมงได้เพราะว่าสาขาเขาเยอะจริงๆเอ้ยไล่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมมาซึ่งร้านนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมเขาจะใช้เนื้อไดเอทสี่สิบห้าวันเป็นอย่างน้อยแล้วก็ใช้เทคนิคการทำที่เขาเรียกว่า
ไปไล่สิ
flame grill จะขึ้นรูป insert ให้ดูตรงนี้ แล้วร้านนี้เนี่ยยังการันตีด้วยรางวัลวงใน User Choice นะครับผมร้านนี้ที่ได้ติดติดติดกันมาเลยอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราสั่ง เมนูที่เขาบอกว่าขายดีที่สุดในร้านเนี่ยเป็นเบอร์เกอร์ทั้งหมดนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว
หกนะครับ
อ่า เอามาเราเริ่มกันเลยเริ่มจากอะไรก่อนดี
เริ่มจากเฟรนช์ฟราย
ได้ครับเชิญครับชิมครับ ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเวลาเราเลือกเบอร์เกอร์เนี่ย option เขาจะมีให้เลือกเยอะมากนะครับผมเขาจะมีให้เลือกชีสเลือกเครื่องเคียงเลือกความสุกอ่าว่าเราจะเอาความสุกระดับไหนนะครับผม
เลือกขนมปังฝรั่งเศสขนมปังจีนเลือกวิธีการทำเลือกได้หมดเลยครับ
อย่าไปฟังก้าวเยอะครับคลิปเนี้ยไป เรามาเริ่มจากเมนูแรกนะครับผมฮอทดอกชิคาโก้สไตล์ดูนี่ดูความใหญ่ของฮอทดอกคือชิ้นแบบดูความใหญ่ของมันนะครับผมเทียบกับนิ้วก้อย คือใหญ่มากนะครับผมเอามาเดี๋ยวเราจะแบ่ง ชิมกันเลย
คือต้องบอกนะว่าแบบคนที่แบบไม่เคยกินพวกมะเขือเทศอะไรพวกนี้แหละ
มันใหญ่ไปปะวะอ่ะก้าวมุมไหนมุมนี้
นี้แล้วกัน
อ่าเดี๋ยวว่าจริงๆเมนูนี้เนี่ยเขาต้องมีซอสมะเขือเทศด้วยเดี๋ยวขอบีบซอสมะเขือเทศแป๊บนึงนะฮะ ขอบีบนิดนึงนะเอาไปฮอตฮอตฮอต
ฮอทดอกชิคาโก้
สไตล์ไป คำโตๆเลย อืมอร่อยว่ะ ก็เอาผู้สร้างคอนเทนต์ได้ตลอดเวลา เรื่องขนมปังเขาว่าดีมากๆเลยนะมันนุ่มแบบคือดีอ่ะเป็นขนมปังที่ดีเลยอ่ะกินแล้วไม่เฝื่อนคอไม่ไม่รู้สึกว่ามันแห้งหรืออะไรส่วนไส้กรอกเขาเนี่ยถ้าทุกคนเคยกินไส้กรอกเยอรมันในร้านของสเต็กเฮาส์ดีๆเนี่ยคือแบบนี้เลยไส้กรอกมันหนังมันจะกรอบนะแล้วข้างในมันจะบดไม่ละเอียดมากคือแบบมีเนื้อให้เคี้ยวอ่ะเคี้ยวสนุก อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยมาก
ก่อนกินไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
ทำไมคิดว่ามันจะเป็นไง
ทำไมแบบมีแบบซอสมะเขือเทศมาชัดๆแล้วก็แบบ
อืมก็ก้าวไม่ใส่ซอสมะเขือเทศนะมันจะมีมะเขือเทศได้ไง
อืม
ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องผมด้วยนะครับผม ต่อไปเป็นฟิลาเดลเฟียสเต็กนะครับผมอ่า ซึ่งสเต็กแบบฟิลาเดลเฟียเนี่ย เขาจะกินแบบ ห่อขนมปังมาด้วยนะแล้วข้างในคือแบบดูความแน่นของเนื้อข้างในก่อนโอ้โห
อะไรกันครับนี่
นี่มันไม่ใช่หนึ่งคนกินน่ะนี่
ถ้าหนึ่งคนจริงๆก็คือบอกเลยครับว่าบ้านเขาแน่กินจุมากๆกินทีท้องแตก
เออ ได้ เออเอามา โอ้โหคือเนื้อแบบแน่นๆนะทุกคนดูดิเนื้อแบบแน่นเกินอ่ะมา ฟิลาเดลเฟียสเต็กขอชิมแบบ แบบไม่ใส่ซอสก่อนแล้วกันแบบเพียวๆอันนี้เนี่ยจะมีหอมใหญ่แล้วก็พริกหวานด้วยนะจะเป็นจุดเด่นของเขาที่ไม่เหมือนแบบสเต็กธรรมดาธรรมดาทั่วไป อืม
อร่อยนะ ก็รู้สึกว่าชอบชิ้นนี้มากกว่า
อืมต้องบอกว่าอันเนี้ยเนื้อเขาคือโดดเด่นเลยเขาปรุงมาความสุกพอดีไม่สุกเกินเลยแม้แต่นิดเดียวเนื้อเนี่ยนุ่มกำลังดีไม่มีแข็งกระด้างเลยไปใส่ซอสละ อร่อยขึ้นอร่อยกว่าข้าวใส่ซอสแล้วอร่อยต้องบอกคำเดิมว่าขนมปังเขาเนี่ยดีมากๆขนมปังเขาคือเหมาะกับการกินกับเนื้อสุดๆหอมกำลังดีความนุ่มได้ไม่ไปกลบรสเนื้อจนเกินไปแต่อันนี้มันจะได้ feel เหมือนแซนด์วิชมากกว่านะมันจะไม่คล้ายเบอร์เกอร์นะเนี่ยเพราะว่าเนื้อเขาก็จะไม่ได้บดมานะผมเนื้อเขาก็จะเป็นชิ้นๆอย่างนี้แล้วความสุกคือแบบพอดีเป้งอ่ะคือดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะบาข้ามมาชิ้นต่อไปคือชีสของเขาเนี่ยจะมีให้เลือกสองแบบจะมีเชดดาร์ชีสกับ blue cheese ซึ่งอันเนี้ย ให้ทายว่าพี่จัดอะไรมา
เพราะว่าพี่กายเลือกบูชี
<laughs> เหมือนรู้ใจ blue cheese ครับผมตัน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  อันนี้เป็น traditional burger นะครับผมก็คือเบอร์เกอร์ต้นตำรับของร้าน Arno ซึ่งเนื้อของเขาเนี่ยเป็นเนื้อ dry age แล้วดูความหนาของเนื้อดิแล้วผมสั่งเป็นแบบ medium rare ไปนะครับผมอื
โห
อ
ขอกินชีสแรงมากตอนเนี้ย
โอ้ โห
กินชีสแรงเกิน
อ่ะ โอ้โหไปเลยนะ
ยังไม่ได้กัดเลย
อืมอืม
เหมือนเดิม
กลิ่นบลูชีส
อืม
กลิ่นชีส
ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวเลยเหรอแต่เราพี่กายพี่กายว่ามันช่วยเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อคือเนื้อมันจะแบบเค็มขึ้นแล้วก็อูมามิขึ้นแต่กลิ่นถ้าคนไม่เคยกินบลูชีสเนี่ยเวลาเจอคำนี้ไปก็จะช็อกๆหน่อยนะครับผม
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
คือ blue cheese มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์สูงมากมันคือชีสที่เน่าจนใกล้จะเสียแล้วอะนะครับผมมาอ่ะอีกคำหนึ่งไป
เดี๋ยวขอลองกินจะเป็นเนื้อเปล่าๆ
เฉียบขาด ดูนะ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 
บูบรีมันออกฤทธิ์เลย
ความบลูชีส อร่อยนะแกว่าอร่อยออก อร่อยมากส่วนตัวเนื้อของเขาเนี่ยสมแล้วที่เป็นเนื้อไดเอทเพราะว่ารสชาติมันเข้มข้นมากแล้วพอมาเจอกับ blue cheese แม่งยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก
ไม่
ต่อไป นะครับผมผมต้องบอกว่าจริงๆอันนี้กับอันนี้เนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยแค่เราสั่งเป็น double traditional burger มาซึ่ง double ก็ตามชื่อเลยเนื้อสองชั้น นะครับผม <laughs> คือเนื้อแม่งเยอะมากจริงๆแต่อันนี้เป็นเชดดาร์ชีสนะ
มันไม่ต้องกินโชว์หรอกเพราะมันก็เหมือนกันอ่ะ คือ
ชีสไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเคเอา
อ่ามาเราลองอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้เป็นเชดดาร์ชีสอันนี้เป็นบลูชีสนะครับผม เมื่อกี้น้องก้าวอาจจะอคติกับ บลูชีสเกินไปหน่อย
ไม่ไหวไม่
อ่ะเลือกอันนี้เป็น traditional กับเชดดาร์ชีส ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นเยอะ
แค่เปลี่ยนชีสคือได้คนละรสชาติเลยนะรสชาติไม่เหมือนเดิมเลยไม่น่าเชื่อ
นี่นี่ดูเหมือนกับแบบ
มันคือรสชาติที่ทุกคนคาดหวังแล้วกันว่าเวลากินเบอร์เกอร์เราจะได้รสชาติเนี้ย
มันรสชาติที่คุ้นเคย
อ่าแต่ว่ามันอันนี้คือเป็นเบอร์เกอร์ที่ต้องนับว่าเป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยโคตรๆอันเนี้ยเฮ้ยหมดแล้วเหรอคุณที่สุดท้ายนะครับผม
อร่อย
Spicy Pork Burger ดูสิว่าความเป็นหมูแต่แบบโอ้โอ
บูชี ไม่นะ
เอางี้เดี๋ยวจะหั่นให้ก้าวตรงที่ไม่มีไม่มีบลูชีสแล้วกัน
มันหนักหน่วงเกินไป
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมูไม่ต้องเลือกความสุกนะเพราะว่าหมูต้องกินสุกเท่านั้นหมูไม่สามารถกินดิบได้นะครับผมใครเพิ่งเข้ามาในวงการเนื้อแล้วจะแบบไปลองทำหมูหมู medium rare นี่ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะผม
บอกเลยนะครับ
เราขอเตือนไว้ก่อนเลย
หมูมีเดียมแรทำได้แต่ว่าถ้าทำก็คือท้องเสีย
<laughs> นะครับผมตามนั้นนะครับ เขาก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือดูความอลังการของเนื้อเขา เกินไปเกินไปว่ะทุกชิ้นอะ
หมู
คือถ้ากินหมดนี่น้ำหนักแม่งขึ้นประมาณสองโลได้อะ
เอาง่ายๆนะแค่นี้เดียวก็คือกินหมดอย่างแล้วถ้าไม่ใช่ปกติเลยกินแบบ
Spicy Pork Burger อื้อหือ
อย่างที่บอกเลยคำนี้เผ็ด
ตามชื่อเลย
อืม
ว่าถ้าไปที่ก็จะมีรสเผ็ดแต่ว่าไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะเผ็ดบางๆแค่มีกลิ่นนะแต่ถ้ากินอันอื่นมาจะรู้เลยแค่ว่าอันนี้เผ็ด อันนี้เผ็ดกว่าอันอื่นส่วนหมูเขาเนี่ยไม่ได้แพ้เนื้อเลยนะหมูเขานี่อร่อยพอๆกับเนื้อเลยนะไม่รู้ว่าอันนี้หมูไดเอทหรือเปล่าแต่อร่อยพอๆกับเนื้อเลยจริงๆก็จบไปนะผมสำหรับร้าน Arno เราแนะนำเลยทุกเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยอร่อยหมด คือแล้วแต่สไตล์เลยถ้าคุณชอบกินฮอทดอกคุณก็ไปเมนูนี้ถ้าคุณชอบกินคล้ายๆสไตล์แซนด์วิชหน่อยเป็นเนื้อเหมือนเนื้อสไลด์ก็มาอันนี้ถ้าคุณชอบเนื้อบดสไตล์เบอร์เกอร์ก็ถ้าสายเนื้อก็ต้อง traditional นะครับผมส่วนถ้าสายหมูก็ spicy pork อร่อยอร่อยทุกอันไม่มีอันไหนไม่อร่อยเลยและรับประกันว่าอิ่มแน่นอนนะครับผมถ้าคุณกิน
คือแบบ
อิ่มแน่
ตอนแรกที่คิดใช่ไหมคือเบอร์เกอร์มันจะต้องมันแบบเป็นเบอร์เกอร์มีซอสมะเขือเทศท่วมๆอะไรแบบเนี้ย
อืม เออ ใช่อันนี้ไม่ใช่เลย
แล้วก็มีเนื้อเป็ดเออแล้วพอกินจริงมันไม่ใช่เลยอ่ะ
อันนี้มันคือร้านขายเนื้อที่เขามาทำเป็นเบอร์เกอร์มันไม่ให้ร้านขายเบอร์เกอร์อย่างแมคโดนัลล์หรือเบอร์เกอร์คิงอะไรอย่างนั้นเรามาสนนราคากันก่อนนะครับ Traditional Burger เนี่ยสองร้อยยี่สิบบาท Double Traditional Burger เนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาท Spicy Pork สองร้อยยี่สิบบาท Hot Dog Chicago Style นะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท Philadelphia Steak สองร้อยยี่สิบบาท
คือแบบถ้าใครแบบกินสักสองสามคนใช่ไหมสั่งอันเนี้ยมาอันเดียวคืออิ่ม
เออคืออยู่จริงๆโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาชี้เป้าให้ทุกคนดูก็รอติดตามชมนะครับบ๊ายบาย
อันนี้ก้าวชอบมากที่สุดแล้วอันนี้